สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิลัยให้โชคนะครับ ครับมื้อนี้ทางช่องเฮาครับได้เดินทางมาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยก้านเหลียงนะครับ ตอนแรงเย็นๆครับ ตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงแลงกว่าๆครับพี่น้อง ครับพาลูกพาหลานมาเที่ยวครับ ริม บรรยากาศ ครับอ่างเก็บน้ำห้วยก้านเหลียงนะครับ ตอนนี้ก็มีลมแรงแน่จังน้อยนะครับมื้อนี้หลังพายุเข้านะครับหมู่บ้านนี้พายุโอ้ฝนตกอย่างแห้งนะครับ พี่น้อง ครับทางอำเภอซองดาวครับฟ้าฝนดีครับ ครับมื้อนี้ครับ มาเที่ยวอ่างเก็บน้ำห้วยก้านเหลือง แต่ทางช่องเฮาครับ ก็คิดฮอดคิดถึง FC ครับสิมีแนวทางตัวเลขมาฝากคือเก่า นะครับ FC ท่านใดนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับบ่ว่าสิเป็น FC เก่า FC ใหม่นะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องเฮาครับวิลัยให้โชคนะครับ ครับสำหรับแนวทางตัวเลขที่สินำมาตอนมาฝาก FC มื้อนี้นะครับ เป็นแนวทางของครับตัวเลขมีที่มานะครับ ซึ่งคลิปแรก เข้าได้เสนอ แล้วก็ถ่ายทำให้ FC เบิ่งไปแล้วนะครับ นั่นเป็นคลิปแรกนะครับ ครับมื้อนี้ครับ เจ้าของแนวทางครับ ตัวเลขมีที่มาครับ เพิ่นก็ได้ ตัดคัดเน้นมาให้เฮาแล้วก็คือว่าเป็นโค้งสุดท้ายท้ายสุดเลยนะครับ สำหรับ FC ท่านใดที่รอชุดตัวเลขมีที่มานะครับ ประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคม ครับ 2565 นะครับ ก็มารอลุ้นนำกันนะครับว่า ครับแนวทางตัวเลข บ่ว่าสิเป็นสายวิ่งสายแลน ครับแล้วก็ ชุดตัดคัดเน้นสิเหลือจักคู่เพิ่นสิเน้นไปตัวใด FC ทุกท่านเฮาเข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าลืม นะครับ คือเก่าคือเดิมนะครับ FC ใหม่ ครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสิบ่พลาดข่าวสารครับเด็ดๆดังๆจากทางช่องเฮาครับ วิลัยให้โชคนะครับ แล้วก็แนวทางมื้อนี้ ย้ำกับ FC อีกว่าเป็นโค้งสุดท้ายท้ายสุดเด้อครับเด้อสำหรับตัวเลขมีที่มานะครับ ก็รอมาติดตามนำกัน ครับตอนนี้ ผมสิทวนตัวเลขให้ FC เบิ่งนะครับ <coughs> คือคลิปแรกที่ผมเสนอไปเนาะครับ เป็น ชุดเต็มและก็สายวิ่งของเพิ่นนะครับ วิ่งบนล่าง0กับ2นะครับ วิ่งบนล่าง0กับ2ครับ แนวทางตัวเลขนะครับ ล่าง0กับ2แล้วก็แนวทางตัวเลข ทั้งเบิดนะครับ สิมีอยู่14ชุดนะครับ14ชุด14หางนะครับแนวทางตัวเลข ที่คลิปแรกที่ผมปล่อยเสนอไปแล้ว นะครับแล้วก็ FC ทุกท่าน คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอบ่เป็น เตรียมครับเตรียมสมุดปากกาเด้อครับ FC นะครับเตรียมสมุดปากกา แล้วผมก็สิอ่านสิทวน นะครับเพิ่นเน้นตัวใดให้พี่น้อง นะครับสิจดเอาแต่ตัวเน้นเลยก็ได้นะครับ ให้ FC คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับจดเอาแต่ตัวเน้นก็ได้นะครับ ที่แคปหน้าจอบ่เป็น มื้อนี้เพิ่นตัดมาให้แล้วนะครับ เพิ่นเน้นมาให้แล้วนะครับ เลขทั้งหมดมีอยู่14ชุด14หาง เพิ่นสิเน้นเหลือจักคู่นะครับตอนนี้ก็ครับตัวเลขแนวทางเดี๋ยวผมสิทวนเป็น คำเว้าก่อนนะครับเนาะ IFC ผมสิทวนร่วมใส่กันเลยนะครับเดี๋ยวผมจังสิโซ่ตัวเลขที่หลังนะครับ วิ่ง0กับ2นะครับแนวทางตัวเลขวิ่ง0กับ2วิ่งบนล่างนะครับ แล้วก็ประกบคู่เนาะครับเนาะก็สิมี02 03 21 20 04 07 24 25 08 09 26 29 06 27นี่ครับนี่ก็คือ แล้วก็เพิ่นวงกลม ไปที่03แล้วก็ 25 07นั่นเป็นตัวร่องนี่ครับ
นี่แม่ มันมีบันได มันเด็กน้อยตัวนึง
07กับ29ครับ
บันไดเลย
วงกลมไป 2คู่นะครับแล้วก็ ตัวร่องนั่นก็มี2คู่
เมื่อกี้ว่ามันก็
วงกลมไปที่
ทำ
03
แม่มัน
25 07 29นะครับ พี่น้องเตรียมแคปหน้าจอครับพี่น้องแล้วก็เตรียมจดนะครับ นี่ครับแนวทางตัวเลขนะครับชัดเจนว่าเนาะครับ FC เฮาครับ นะครับชัดเจนดีเนาะครับเนาะ ครับแนวทางตัวเลขของเพิ่น วิ่งบนล่าง0กับ2เพิ่นหนักไปที่0นะครับ FC เฮาครับ เพิ่นหนักไปที่0เด้อครับเด้อครับเอาแคปหน้าจอไว้นำเด้อครับ FC ครับ ครับแคปหน้าจอไว้นำครับแนวทางตัวเลขครับ มี03 25 07นี่ก็เป็นตัวร่องครับ29นี่ก็เป็นตัวร่อง ครับชัดเจนป่ะครับ FC เฮาครับย้ำว่าเป็น0กับ2ครับ สายวิ่งบนล่าง แล้วก็ FC ท่านใดมีตัวเลขที่มักอยู่แล้วชอบอยู่แล้วนะครับก็ลอง เอาสายวิ่งของเพิ่นนะครับไปจับใส่ล่องเบิ่งก็ได้นะครับ FC ครับ เอาสายวิ่งของเพิ่นไปใส่0กับ2เพิ่นหนักไปที่0นะครับ แล้วก็วงกลมไปที่03 25 07ครับเป็นตัวรอง แล้วก็29เป็นตัวรองเป็นตัวกันนะครับ หรือว่า FC มักชอบที่ตัวเพิ่นบ่วงกลม นะครับก็สามารถ ที่หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะครับเพราะว่า มันอาจจะตรงใจครับพี่น้อง FC ก็ได้นะครับตัวที่เพิ่นบ่วงกลม นะครับ FC ก็สามารถไป หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะครับเนาะ พิจารณาเบิ่งนะครับ ย้ำว่าบนล่างเด้อครับ สายวิ่งสายแลนเฮา นี่ครับ FC ล่อกันมาหลายนะครับแนวทางตัวเลขมีที่มานะครับ งวดประจำวันที่16สิงหาคม2565นะครับ ครับแคปหน้าจอไว้ครับ FC เฮาทุกท่านนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับที่แคปหน้าจอว่าเป็น ชัดเจนบ่ครับ ชัดเจนเนาะครับเนาะ จดเลยครับตัวที่เพิ่นวงกลมนะครับมี03 25 07 29เป็นตัวรองครับ เอาครับแคปหน้าจอไว้ครับ FC เฮานะครับ
เขามาไกลๆเพิ่นเห็นบ่ล่ะ
ครับแคปหน้าจอไว้ครับ FC ครับชัดเจนบ่เนาะครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับ นี่ครับ FC ล่อกันหลายนะครับขอกันมาหลาย คอมเมนต์เขามาหลายอีหลีครับว่าอยากได้ ชุดตัดคัดเน้นของตัวเลขมีที่มานะครับมื้อนี้ทางช่องวิลัยให้โชคนะครับ ได้มาเที่ยว แล้วก็นำตัวเลขแนวทางมาฝากพี่น้องนะครับ บรรยากาศแดดลมลมตกตอนเย็น4 โมง 5 โมงแลงนะครับที่ อ่างเก็บน้ำห้วยก้านเหลืองนะครับอำเภอซองดาวนะครับพี่น้อง แคปหน้าจอไว้ครับพิจารณาครับแนวทางตัวเลขนะครับ ถือว่าโค้งสุดท้ายท้ายสุดฟันเน้นแล้วนะครับ สำหรับ FC ท่านใด ที่แคปหน้าจอว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับกะ สมุดปากกาจดไว้เลยนะครับ ย้ำว่าเป็นบนล่างเด้อครับสายวิ่งสายแลนเท่านะครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณ FC นะครับ ที่คอยเป็นกำลังแรงใจนะครับ FC เก่า FC ใหม่นะครับสำหรับคอมเมนต์ดีๆนะครับ สำหรับคอมเมนต์บ่ดีก็บ่เป็นหยังนะครับหน้าจิตตังธรรมะกะจัดทะคัดกะพานนะครับ บ่เป็นหยังนะครับ ทางช่องเฮาก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณ นะครับ เอาครับสำหรับ FC ที่เข้ามาแล้วนะครับ ช่วยเป็นกำลังแรงใจนะครับ
คือเห็นฉี่เด็กหน่อย มือไหว
ขอกราบขอบบุญขอบคุณทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังแรงใจครับสุดท้ายนี้ให้ FC ทุกท่านอยู่ดีมีแห้งลำๆเรื่อยๆสวัสดีครับ